เบิ่งนักเรียนฝึกงานก็
เพิ่งอย่าเหยียบอย่าเหยียบอย่าเหยียบ อยากไปทายเวลาเขาอ่ะ เออนั่นแหละไปเบิ่งเขาแกงเบ็ดไปดูทางก่อน เบ็ดน่ะเอาเบ็ดน่ะฟาดแล้วว่ามันจะขอไงได้หลายอันน่ะฟาดไปแล้วก็ดึงปลามาแม่งดึงหัวหมออู้เดี๋ยวปลาไม่ได้โต10 โลเนาะ
ว่า
ไปเถอะสิไปแล้วเลย
ยกหรือไหม ขับไปเลย
อ้าวกลับไปได้ ขับบ่ได้แม่ต้องใช้สองคน
ว่าเฮ็ดบุญนู้นสองคน
ไป Let's go.
สบายดีท่านผู้ชมพบกันใหม่ใน
โดนนะ
EP นี้เนาะ
ไปทายเพลงเขาไปทาย
EP นี้เปิดขึ้นมาก็
หนังสัตว์
เห็นภาพหลังคาของพวกเรากำลังใกล้จะสำเร็จพี่น้องเลย โอ้คิดว่าแล้วล่ะ
Good job. ฮัลโหลฮัลโหล
โอ้เลยมือสร้างไม่เลยเนาะ
อยู่ซ้ายนี่
สร้างแล้ว อยู่ห้องเกลือลงได้
โอ้เด็กแล้วเปิดหลังๆว่างๆแล้วจะไปเห็นเห็นคลิปนั่งวัน
คิดว่าแล้วล่ะสลอก
นึกว่าจะอยู่บ้านจะไปหาถ่ายคอนเทนต์นั่นเอง
พี่น้องเลย ก็พบกันใหม่ใน
ไปก่อนสร้าง
EP นี้พี่น้องเลย มื้อนี้สิแล้วอยู่บ่มื้อนี้
มีโอกาสนัดกันกันแน่อะไรกัน คือว่า เข้าร่วม
แล้วอาจจะไปหานะเขาไปหาอะไร ให้มันคือ
เขาบ่ค่อยได้ไป
ให้มันคือโรงงานประเทศไทยเห็นบ่เนี่ยเขาเลิกงาน
อ๋อเพราะว่าแต่ละบ่อนเขาสิพักบ่คือกันเด้เขา
อ๋อเออ
แต่ก็
แม่เช้าบ่
แต่ว่าเนาะ ตอนแรกมันสาวหลายหลายเลย
เป็นไงครับ
สาวเพีย
เบียร์แพงบ่เบียร์
เบียร์บ่แพงนะ
เข้าไปนั่งอยู่ที่โรงงานกับราคาขนาดนั้นบ่
ก็ จังเลยบ่ได้ซื้อเลยอันเขาให้ตามของ เฮ็ดโลดนะ
อ๋อ เดี๋ยวไปคอนเทนต์เดี๋ยวไปคอนเทนต์
เฮ็ดคอนเทนต์เลยว่าสิร้องเพลงเต้นเลยบัดมื้อนั้น เขาจ้างดีเจมาเลย
เดี๋ยว เอาหมดไปนั่งถ่ายบ่ได้เห็น
โอเคโอเคโอเค
โอเคน้องโอเคเดี๋ยวตอนนี้ละอ้ายมาเฮ็ดหลังคาให้บ่าวเตียง เออ
โอเคโอเคโอเค เป็นจังได๋
ว่ามุกบ่ได้มาเนาะ
แล้วบ่ายสามเพิ่น บ่ายสามเพิ่นจะขึ้นมา
มาไปใช้ บอก
นะ
แม่นบ่เราเขากะ
มันสิว่าไปเอาปลาดิ
ปลาใช่ว่ามุกบ่ค่อยก็ไม่รู้หรอก ว่าสิไปเอาปลานี่ได้เห็น บ่ได้นัดไอ้หนูเอาต่อ บอก
เขาบอกกันมึงมากว่าเป็นไง
เว้าเลยนะว่ามุกบอกยกเลิกเหรอ
เป็นตาได้บ่เพราะว่าข่อยจะเอาไปงานศพไปลองมันจะบอกพ่อได้ถ่ายคลิปไหมเข้าใจว่าคลิปนี้มีคนอยากเบิ่งปลาหลายแห้ง
หมดให้แน่
ฮะเอาค้อนให้เรานะ ค้อนข่อยนั่น
มอดมอดมอดสู้
น้องมอดบ่
บอก
ไม่ใช่ค้อน มอด
ก็ไปเรื่อยๆเราไปแก้เม็ดอ่ะ
ไหน
ไม่รู้อ่ะ
แกงเม็ดอยู่ไหน อยากไปถ่ายเวลาเขาแบบ
ดีเลยเขาแก้เม็ดนะ
เออนั่นแหละไปเบิ่งเขาแกงเม็ดคือว่าก่อน เบ็ดน่ะเอาเบ็ดน่ะฟาดแล้วมันเป็นตะขอไงได้หลายอันน่ะฟาดไปแล้วก็ดึงปลามาแม่งดึงหัวหมออู้ได้ปลาไม่ได้โต10 โลเนาะ
ว่า
มองหน้ามันนองหน้ามันว่นไหม
โอ้
ฟาดไปแล้วตะขอยังไงขอยังไงสิละเราผูกกันเป็นสิบตะขอนะแบบฟาดไปแล้วก็สาวมาไหม
โอ้ อันนี้เขาใส่ เยื่อปลอมนะ
แล้วก็ เรียบร้อย
เบิดแล้วเนาะวางนี่เนาะบ่ต้อมเนาะ
แม่เรียบร้อยมาแล้ว
เอามาแล้วพี่บัดนี้ ไวอยู่เด้สะ
มาเอากล้องมาไอ้นะ
มาจวดเอาจวดเอาแล้ว
อันนี้มันขึ้นโค้งได้แล้วนะเนาะ
กะบ่เป็นหยัง
5 เมตร 5 เมตร 30เลย5 เมตร 20
ฮะ
ถ้าระยะห่างเมตร
เมตรสามสิบ
30
เอาเมตรสามสิบ
5 เมตร 20
มันก็สิพอดีอยู่กลาง
ห้าตัวตี
4
สี่
มันก็ได้คือเก่า5 เมตรเก้า
สี่ตัว ว่ามันห้าพุ่นติ
เพราะว่าเหลือหม้องนั้นน่ะมันจะได้แต่งลงอีกอยู่
เพราะว่าตัวนี้นี่มันสิไปพุ่น มันสิเตี้ยวเข้าในนี้
แม่นมันสิบ่นั่นบ่ต้องห่วงดอกเจ้าได้อันนั้นอยู่แล้ว
ได้แต่งอยู่แล้ว
กำลัง วัดแทกเพื่อใส่ข้าว ข้าวที่เฮือนครัวเพิ่น ใส่สำเร็จแล้วพี่น้องเอ้ยต่อข้าว ที่ บ่อนเฮือนใหญ่พี่น้องเอ้ย มืดมาอีกแล้ว
ยืดออกไป60
เอา ไปเถอะสิสุดไปแล้วเลย
ยกเลยไหม ขับไปเลย
อ้าวกลับไปได้ ขับได้แม่เป็นไฟสองคน
ว่าเฮ็ดบุญนู้นสองคน
ไป Let's go.
บรรยากาศกำลังแห้งกับฝนตกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหยังก็บ่สะดวกปานใดพี่น้องเอ้ย บ่าวต้อมอยู่เทิงหลังคาพู้น ฝนตกก็บ่ยอมลงเลย กะว่าจะแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ย แต่ จักสิแล้วหรือบ่ ฝนตก
ไปเอาขึ้นไปขี่น้ำเงินพุ่นมันมีแต่ขี้โต่งให้ลูก
หาลงมา
ไปไปรีบอยู่เทิงพุ่นพุ่นพุ่นนี่มันมีตัวแมงครบมือนี่ไปไปรีบในเฮือนพุ่น
อยากเล่นนี่
อันนี้มันเปื้อนเลยนี่รถบริขี่จะโดนแล้วนี่มีแต่ขี้ไก่นี่นี่ขี้งัวนี่เหม็นขี้งัวนี่
บ้า
เอ้ย
งัว เอาออกแล้ว เอาออกแล้วมันสกปรก
ไปไปกุ้งเพิ่นเฮ็ดเวียกนี่ไปผูกไปรีบเทิงเฮือนพุ่น
กูเอาแล้ว เว้ย ออกมาเล่นมามาออกเล่น
เอาขึ้นไปได้เงื่อนไหน ผมพี่ดื้อเลย วัดเหรอวะ
ซื้อไป 60 ได้12เมตร
ได้
ซื้อไป60มันจะได้โอเค เอาไปเป็น11เมตร11เท่าไหร่นะ11
1160
1160เกือบ12เนาะ เกือบ12อ่ะเขาลงไปมานี่ก็คือแล้ว
น้ำอะไรลูก
จับไว้ได้เลย เนี่ย60
ออกจาก ออกไปนะ
ยัง ฮะ ไม่ยังเหรอ เพื่อบ่ เออ ตัวนี้75เอา80ก็ได้
พอไปเล่นอยู่ใน
โตอยู่ในนี่75บ่สองรุ่นโตอยู่ใน75 75 75
เกิดกันเนาะ
ไม่รอเลยเด้อ รอเด้อ รอเด้อ
โอ้ได้หามอยู่นั่งร้านเนี่ยแหละ
โอ้ย ใกล้จะสำเร็จแล้วพี่น้องเอ้ย
พอมาบ้านก่อนเดี๋ยวเปล่าเนี่ย
วิวหลังบ้านโอ้ย
อันดับแรกก็พอ
งามหลายพี่น้องเอ้ย
เสือกผูกไว้แล้วพอตก
อันนี้จะเป็นเดินยนต์นะนี่
แต่ว่าอยากรู้ว่ามันนอนอยู่ชั้นใดนะ ถ้าว่ามันนอนได้ก็นอน
แต่ต่อหาไปเลยเก็บงานไปเลย ต่อกับว่านี่ ต่อ ตอบง่ายอยู่ เลือดคู่นี่นะ
<laughs> เบิ่งนักเรียนฝึกงานก็
เบิ้งอย่าเหยียบอย่าเหยียบอย่าเหยียบ ขึ้นอีกแล้ว
โอ้ยยังบ่แล้วแท้มื้อนี้
อีกหลายเติบอีกหลายเติบ
ยังงานเก็บบัดนี้ ใกล้จะ เป็นหยังฮะ หือ ห่าน